พระราชกรณียกิจสำคัญของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เข้าไปสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยได้เป็นจำนวนมากก็คือเรื่องของผ้าไทยนะคะวันนี้ค่ะทางกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะก็มีการเปิดงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลนะคะซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ งานนี้นะคะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ ในช่วงของพิธีเปิดงานนะคะมีการแสดงแบบผ้าไทยและอัตลักษณ์สี่ภาคแล้วก็ยังมีการแสดงจินตลีลาภัตราภรณ์การแสดงมโหราบัลเล่การขับร้องดนตรีวงเฉลิมราช นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมมากมายนะคะมีทั้งนิทรรศการการเสวนาการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมการแสดงแบบผ้าไทยการออกร้านและจำหน่ายผ้าผลิตภัณฑ์จากผ้าแบบครบวงจรการเปิดเจรจาธุรกิจในอุตสาหกรรมผ้าทั้งในและต่างประเทศ สำหรับการจัดงานครั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีพระราชวิริยะอุตสาหะปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมผ้าไทยเป็นที่ประจักษ์ยาวนานตลอด เจ็ดสิบ ปีให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล ดังนั้นผ้าไทยจึงเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะคุณผู้ชมสามารถไปร่วมงานนี้ได้นะคะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะงานจัดอยู่ที่ชั้น ห้า สยามพารากอนค่ะ